เลี้ยวไปหรือว่าแน่ ให้เลี้ยวเบิ่งน่ะแต่เบี้ยนปลายรถเพิ่นคือตกออกก็เป็นแต่อันดำๆนั่นล่ะวะ
ครับอืมเห็นแต่แผ่นรองมันดำๆตัวเลขมันอะ
เห็นแต่แผ่นรองดำๆตัวเล็กนั่นตกออก
ตกลง ครับ อ้าวถือว่าวิญญาเพิ่นบอกเป็นโตเลยแม่ เพิ่นบอกทะเบียนรถเพราะว่าทะเบียนรถมันเป็นเลขอยู่แล้ว
อัน พ่อใหญ่ข่อยว่าไปซื้อเลยเด้อล่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ มาตามต่อนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภกับคุณแม่ยงนะครับ หลังจากที่แม่ยงนะครับเพิ่นเอา ของไปเลี้ยงยานะครับยาเพิ่นจะมาบอกแม่ยงบอนะครับ เดี๋ยวไปติดตาม รับชมรับฟังกับคุณแม่ยงน้ำกันเนาะครับเนาะ หรือว่ายาเพิ่นให้ตัวเก่านะครับ เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันนะครับ แม่ยงเพิ่นน่ะแสดงว่ายามาบอกเลยเพิ่นอารมณ์ดี <laughs> โอ้ยชอบแปลน
อารมณ์ดีจังสัน
แปลนดีใช่ไหมอะเฮ็ด
เพิ่นใส่มันนี่เด้
ไซมันแปลนดีเนาะครับเนาะ อืม
คำเลยยังมาอยู่
ว่าคำนะแม่เพิ่งบ่ายสามกว่า โอ้ยเดี๋ยวนะแม่ เดี๋ยวจะมาถามน้ำกันนะครับ
ก็บ่
ครับ
มันเหมิดว่าไทย
มันเมิดแม่ฟังนะสะท้อนแสง อ่ะนั่งกับแม่ยงนี่แหละ
โอ้
อยู่กับปูกับยาเฮานี่แม่หวัดดีครับ
นี่ค่ะเมื่อวานเขาเจ้ามา
บอกครับ
โอ้ โหนี่นะมาได้มาได้มาได้
ฮะ ฮ้อนบ่แม่ อ่ะเราแป๊บหนึ่งนะครับ แสดงว่ายามาบอกแล้วนะครับ เพราะว่าแม่ยงเพิ่นได้ นำของไปเลี้ยงยานะครับ เพิ่นว่าถ้า ไปเลี้ยงเพิ่นน่าจะมาบอกคืนนี้เพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นคุยได้หลายมือเด้อครับเด้อผู้ใด เอฟ ซี ผู้ใดจำได้นะครับ ถ้าแม่ยงเพิ่นมาเลี้ยงฟึบตอนแรงญาจะไปบอกเพิ่นนะครับ อ่ะญาจะไปบอกตัวใด นี่ก็แม่ฮ้อนบ่เมื่อกี้
ฮ้อนฮ้อน
อ๋อ
โอ้ย
เดี๋ยวก็เย็นหรอกจังน้อยก็เย็น สองทุ่มมาพันหนาวเด้เนาะแม่เนาะ
<laughs> อันเมื่อวานนี่สองคนมาวาน
ครับ ผู้ใด เอฟ ซี บ่ปานใด
มัน มันน้องแสงใหญ่
ครับ
เพิ่นมาถามว่า อันไทยใช้มาทายอันเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นโหลดตัวเพิ่น บ้านนี้
<laughs>
เพิ่นว่าจะตัวหนูเพิ่นว่า
ครับ
เขารู้จักอยู่เพิ่นว่า
อืม
อันนางตั้งเพิ่นว่า
ครับ
บ้านนี้เพิ่นน่ะว่าอัน สิมีคนมาทายยังสิสิให้มาบ่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่าพวกได้เนาะเพิ่นว่าแต่ว่าข้อยบ่รับปากดอก
ครับ ยังบ่รับปากบ่แม่
ยังบ่ได้รับปากเพิ่นถามว่าเขาเคยเอาเงินให้บ่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นก็ว่าคันยามเพิ่นถือเพิ่นก็มาให้เลี้ยงเพิ่นว่า
ครับ <laughs> ให้ตามศรัทธาเนาะแม่เนาะ
จ้าเพิ่นก็มาให้เลี้ยง
<laughs> ถ้าผมถือก็ให้ตลอดมาเลี้ยงยาเด้อแม่ก็บอกอยู่
มาเลี้ยง
อืมเพิ่นมาถามสิบ่
บัดเลี้ยง พังก็สิว่าให้ฟัง
ครับ
เลี้ยงเพิ่นเศร้าแล้วเพิ่นมาถามเขามาถามข่อยบ่ได้บอกหยังหวาน
ครับ ครับ
ข่อยพันทะเบียนรถเจ้าตกออกอันนี้
ฮะ ขั้นไหนแม่
คันที่ข่อยจื้อทะเบียนรถเจ้านั้นรถเจ้านั้นสองสี่หกหนึ่ง
โอ้ทะเบียนคันของผมเนี่ย
อันนี้บ่
ครับคันนี้แหละครับเนี่ย
เออก็สิว่าฉันนั้น
ครับ
อันข่อยนั่งอยู่หันกับยา
ครับ
ยาก็นั่งอยู่หันยาเป็นผู้ทวง
ครับ
แล้วว่าจะเพื่อรถเพื่อแลนเขามาแล้วเรา
ครับ
แลนเขามาเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นเลี้ยวเบิ่งซอยกันทะเบียนรถคันนั้นคือตกออก
ครับ
แต่เก่าบ่ตกออกเราอะ
ครับ
คอยเลยว่ามึงกูจะไปดำตอน
<laughs> โอ้ได้คุยกับยาบ่ครับอันนี้
แต่คุยกับยาเลยบาตีนี่
อืม เพิ่นท่วงบ่ครับ
ทะเบียนตกออก อืมครับจุ่มเจ้าครับเขามาความพันข่อยนะ
ครับ
ข่อยนั่นนั่งอยู่ว่ากันได้ครับยานั่งคุยกันแต่ตามบินนั่นจักว่ายังแล้วครับยาเออว่าบ้านนั้นเลี้ยวกลับมาโอ้ยรถคันน่ะเขามาอีกแล้วบ่รถคันได้คันเพิ่นเพิ่นเคยมาน่ะเราอ่ะบาดมาหอนมองเจ้าจอดนี่ล่ะเราเลี้ยวเบิ่งแน่แต่เบี้ยนรถเพิ่นตกออกเลยเพิ่นว่า
ครับ ครับ ตกออก
ตกออกแต่เบี้ยนรถมีแต่ดำดำแต่เบี้ยนแต่ในอันนั้นมันตกออกให้แต่ดำดำมันนั่นปลายอันนั้นมันอะไรอย่างนั้น
อืม ครับ ครับ เห็นแต่แผ่นรองดำๆมัน
มีแต่แผ่นรองดำดำ
อันตัวเลขมันตกลง
ตัวเล็กน่ะตกออก
อืม ตกออก
ตกออกติตี้ว่าจังได้คอยนั่นคอยว่าคอยจะไปซื้อคอยจะซื้อตั้งสิคอยก็สิซื้อคอยสิซื้อสองสี่หก
ครับ ครับ
แล้วก็สี่หกหนึ่งคอยสิซื้อคอยสิออมไว้หมดเลยเดียวนี่
ครับ อืม กันไปเลย
ตัน
ครับ โอ้ยาบุญทักเนาะนี่เนาะครับ
โอ้ยเราทักเลยรถคันนี่
สองสี่หกที่ว่าแม่
สองสี่หกคอยสิซื้อ
ครับ
บาทก็สิมาซื้ออีกอันก็สิมาซื้ออันสี่หกหนึ่งอีกบาทสิมาซื้อ
ครับ
มันเป็นทะเบียนรถเจ้าหมดอันนี้
สี่หกหนึ่ง โอ้ หลังจากเลี้ยงเพิ่นเลยมานั่งคุยกัน
หลังจากเลี้ยงนั่งคุยกันบาทนี่แต่ว่าเขามา <laughs> เขามาถามข่อยบ่ได้บอกหยังบ่ได้ว่าหยังมีแต่ว่าอันพันหยังอยู่บ่บ่ข่อยบ่พันข่อยว่า
แต่ ครับ ครับบ่ได้บอกเพิ่นไปเนาะ
บ่ทันได้บอก
ครับ
เพิ่นว่ามือเลขออกมือคันสิมาสิมาวันที่วันที่สิบหกยามมื้อเช้าจังมาข่อยว่า
ครับ ไอ้เพิ่นย้ำคักๆแม่นบ่ครับ
เพิ่นยำ คอยว่าอัน เห็นอยู่ลูกชายจ้ะมันเป็นบาหมู่บาจะได้คือว่าม่วนแต่เพิ่นว่า
ครับ
กระสร้างข่อยว่ายามมื้อเช้านั้นมันคนมาถามข่อยหลายยามมื้อเช้า ส่วนมากอัน อยากออกมาอยู่หน้าจะสิมาจักโมงเพิ่นถาม ข่อยว่าประมาณ โมงสองโมงล่ะข่อยว่าโอ้ยซื้อทันนี่ดอกซื้อหยังกับเพิ่นว่า
ครับ
โอ้ยก็ทัน
เพิ่นก็สิมาตามอีก เพิ่นจะมาหาแม่อีกแม่นบ่เพิ่นว่าอืมครับ
เพิ่นสิมาหาอีก
เอาแบ่งปันเพิ่นไปเด้อแม่ เพื่อเพิ่นโชคดีนำเพื่อเพิ่นได้ร่วมทำบุญนำ
จ้าจ้า จ้า แม่นแต่ว่าเพิ่นหักบ่หามดอกงานนั่น
ครับ
ไปถามก็บอกเพิ่นโหลดลาวว่า
อืมงาเพิ่นบ่บ่หาบ่ห้ามไว้
บ่หามได้ละบ่ให้หามเด้
ผู้ใดถามก็ให้บอกเลย
ให้บอกเลยล่ะว่า
ครับ
บ่แม่นแนวอ้ำมันนี่ล่ะว่าเราบ่ให้อ้ำเด้
ครับ สองตัวแม่ แม่มักตัวใดอันนี้จะได้ตัดให้ สี่หกกับหกหนึ่งหนวดเนาะครับเนาะ
แม่น
เอาถ่ายมันเลยมาครับเนาะ
เอาท้ายมันออก
ครับสี่หกกับหกหนึ่งสองตัว โอ้ตอนเราคุยกับยายอย่างดีเนาะ
พูดกับเราจังอันนี้เราถ่วงจังอันนี้รถเราจอดมองนั่นแหละเราเลี้ยวไปหรือว่าแน่
ครับ
ให้เลี้ยวบังน่ะแต่เบี้ยนปลายรถเพิ่นคือตกออกคือเป็นแต่อันดำๆน่ะเราวะ
ครับ อืม เห็นแต่แผ่นรองมันดำๆตัวเลขมันอะ
เห็นแต่แผ่นรองดำๆตัวเล็กนั่นตกออก
ตกลง ครับ ถือว่ายาเพิ่นบอกเป็นโตเลยแม่ เพิ่นบอกทะเบียนรถเพราะว่าทะเบียนรถมันเป็นเลขอยู่แล้ว
อัน อัน พ่อใหญ่คอยว่าไปซื้อเลยเด้อเราวะ
ครับ
แต่ว่าบอกอันนี้คุณคอยโทรบอกลูกเคยซื้ออะไรแล้วตัว
ตัวใดแม่
นี่แล้ว
สองสี่หกกับสี่หกหนึ่งนี่บ่ครับ
อืม
สองชุดนี้เนาะแม่เนาะ
เออสองสุดอัน
บ่ได้ตียากเลยงวดนี้
บ่คอยบ่เคยคอยบ่เคยพันเราเฮ็ดจังสิจักเถื่อ
ครับ เนาะ
อืม
ถือว่าเพิ่นบอกเป็นโตเลยแม่อันนี้
จังว่าแหละ
ครับ
บอกแต่ละจังว่าถ่วงตะเบียนเห็นตะเบียนเด้ตะเบียนมาแต่เก่าคือมีบัดนี้คือตกออกแล้วว่ะ
ครับ
ตกออกเห็นแต่ปานดำๆมันเอา
<laughs> เห็นแต่แผ่นรองดำๆอืมงามกระถ่วงคักเนาะมันมาแต่ให้โชคอยู่แม่
เห็นแต่แปน
กับพี่เจนาเนาะแม่เนาะเพื่อเพิ่นให้โชค
แมนแมน ข้อยก็ยังบ่ได้พันเลยแต่หมู่เพิ่นมา
ครับอืม
เลี้ยงเพิ่นมาแล้วก็จังว่ามาพันอันแล้วข้อยก็
ครับ
ไปถามมันจะพาบอกแล้วว่าก็เลยบอกเลย
ครับ ก็ได้ยินแม่บอกอยู่
สบอกข้อยว่าอันนี้บ่เพิ่นสิจัดให้นางนะสาธุย่าเอ้ยข้อย
ครับ ครับ สาธุเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาเด้อยาเด้อกะสิหาของมาเลี้ยงมาหลายๆก็เก่าพุ่นนะถ้าได้สามตัวนี่
จ้า ว้าย ถึกน้อยก็เลี้ยงน้อยแล้วข่อยว่าถึกหลายก็เลี้ยงหลายแหละข่อยว่า
ครับ ถือหลายก็สิเลี้ยงหลายๆยาเอ้ยสาธุเด้อยา สองสี่หกสี่หกหนึ่ง ถ้าตัดสองตัวเนาะก็จะเป็นสี่หกกับหกหนึ่งผู้ใดสำหรับคนทุนหน่อยนะครับ
แม่น
ผู้ใดผู้ใดทุนหลายนะครับให้จับวินวินนั่นเด้อครับเดือสองสี่สี่สองนี่นะครับ สองหกหกสองนะครับ
ให้จับเอาโลด
หกหนึ่งหนึ่งหกครับ เด็กกับหลายตัวนะครับ จะมีเลขอยู่สามตัว
อืม
มีสี่มีหกมีสองและมีหนึ่ง
ตี ซับเอาเพื่อซับใดนั่นใด
ครับ
คอยคิดว่ามันสิออกขั้นนั้นบ่
ครับ
ลุกขึ้นมาเลี้ยงเพิ่นเช้าน่ะ ซุมเจ้าก็เมื่อเนาะ
ครับ
ก็มาจมอยู่ในน้ำบานเอาควักคักเด้อยาเอิมแรง
อืม
พันเลยพันอันนี้เลย
ต่อไป
พันขับเขามาเลยขับเขามาก็มาจอดมองนั่นแหละลาดรถเลี้ยวเฮ้ยเฮ้ยเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
ความพันน่ะนั่งคุยกับเราจำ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 โอ้ไปคุยมาแล้วรถเลี้ยวเบิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยมาอีกแล้วเพิ่นน่ะ
ครับ ครับ
มารถแน่ ทะเบียนบายเพิ่นปลายรถเพิ่นคือตกออกแล้วมีแต่ดำดำแล้วว่า
อืม
มันตกออกแล้ว
แผ่นตัวเลขมันตกลง
แผ่นตัวโลกน่ะตกออกเห็นแต่ดำดำน่ะ
ตกออก
เห็นตีว่าจะได้บาดเขาเลย
ครับ
นี่แล้วเพิ่นให้
บ่ตียากเลยครับมีตัวเลขอยู่แล้ว
ว่าตี มันมีตัวเล็กอยู่แล้วเขาเลย
ครับ เอาสำหรับตัวเลขของแม่ยงนะครับ เพราะว่าแม่ยงเพิ่นก็คำแล้วพอวัดดี
ครับสวัสดีครับ
มาคำจังหน่อยมื้อนี้
มาคำแท้มื้อนี้
ฮะ
จ้าว่ามันมาคำ
เพิ่งเฮ็ดธุระแล้ว ครับยายนดเพิ่งก็เสียไปแล้วก็ทำบุญ
เออ
ครับ <laughs> เสียแล้วทำบุญแล้วเหรอครับ
ป้าดเธอเสียมือได้ละอันนี้
เสียวัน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 ที่แปด
คือบ่มาข่าวได้ล่ะ
เอ๊ะ มันก็ค่ายากนะครับ
ตั้งว่า
สองสี่หกสี่หกหนึ่งเป็นความฝันยามาบอกนะครับ
โอ้
แม่ยงนะครับ
เล่าเสียแล้วเนาะ
ครับ เสียแล้วทำบุญให้แล้ว
อื
<laughs> แจกเขาเมื่อวานนี้ครับแม่
ม สนุกไปบ้านนางตั้งเนาะ
ครับ <laughs> อาพอดีดูเพิ่นไปดีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ะขอไปสู่สวงสวรรค์เด้อยายนุชเด้อ
เออแม่น
แม่ยงก็บ่ได้ไปบ่ได้แม่นมาข่าวแม่ยงเลยนะครับ
บ่ได้ไปแหละบ่ได้มาข่าวเลย
บ่ได้ข่าวหลายๆท่านนะครับ
มีแต่มือเสือเฮ็ดนั่นเขาสิมาหาโตสิมาหาโตอยู่ลาวว่ะ
ครับ ครับ
โอ้ยบ่มาบอกแน่ เอาเราไปแล้วก็เราไปซะ
ขยันรบกวนนี่แหละครับกับผมยังให้เพิ่นไปดีซะเนาะแม่เนาะ
แม่น
อ่ะเวลาทำบุญเนี่ยถ้ามาบอกเด้อแม่เด้อทำบุญไงให้เพิ่น
จ้า
อ่ะมันตัวเลขแนวทางของคุณแม่ยงนะครับยามาบอกนะครับ
แม่น
เป็นทะเบียนรถนะครับเพิ่นว่าทะเบียนรถคันสีขาว
อันนั้นนี่ล่ะโตออกเลย
ครับคันที่ ผมขี่มานี่แหละเดี๋ยวจะไปให้เบิ้งสี่ตัวนะครับ สำหรับแม่ยงเพิ่นว่าให้ซื้อสองสี่หกกับสี่หกหนึ่งนะครับสองชุดนะครับ
แม่น
ก็ให้ตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อ
เขียนไว้เขาหล่นหาเขา
ครับ
ซับเอาสีตู้นะ
ครับเอาขอบคุณหลายๆแม่
จ้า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 
แม่จะเดินทางกลับบ้านนะครับ เพราะว่ามันค่ำจังหน่อย
จ้า แม่น
<laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง
อ้าวเดินมานี่ก็เลยยินเสียงรถก็เลยก็เลยฮ้าวมาอีกละคำหนึ่ง
<laughs> มาอีกแล้ววะ <laughs> คุณพ่อมันก็เฮ็ดสวนมันนะ ใส่สวนมันแป้นแป้น <laughs> อาเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทะเบียนรถนะครับ ที่ญาก็แม่ยงเพิ่นนั่งคุยกันนะครับ เป็นทะเบียนรถคันนี้นะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับ เด้อเดี๋ยวจะร่วมทำบุญกับคุณแม่ยงด้วยกันนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อ สำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ นี่ครับ แม่ยงเพิ่นว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถคันนี้ยาเพิ่นว่าเอ้ารถทะเบียน คันนี้ ตกออกเพิ่นว่าตกออกด้วยครับเด้อ อ่ะกับพิจารณาเอานะครับ ทะเบียนรถจะมีสี่ตัว สอง สี่ หก หนึ่ง นะครับ สาธุเด้อยาเด้อขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวแอดมินถ้าโชคดีจะมาทำบุญมาเลี้ยงยาคือเก่าเด้อยาเด้อสาธุสาธุ อ่ะผู้ใดเข้ามารับชม ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอให้โชคโชคปันหมานเด้อครับเด้อสวัสดีครับ